นักปฏิบัติธรรมมันจะต้องใจเด็ดนะ คือถ้า ผู้ใดปฏิบัติธรรมเนี่ย สมมติว่ามันเหนื่อยก็พักเสีย ถ้ากำหนดไปกำหนดมาก็เหนื่อยก็ไม่กำหนดต่อ หิวหน่อยก็ไม่ได้ร้อนหน่อยก็ไม่ได้เย็นหน่อยก็ไม่ได้ นอนดึกหน่อยก็ไม่ได้ ถ้าพับนักปฏิบัติธรรมลักษณะอย่างนี้นะ กิเลสมันจะชวนกันมาอยู่ด้วย กิเลสมันจะชวนกันว่าอ๋อไปอยู่กับพระรูปนี้ดี แม่พอเราชวนนิดเดียวเท่านั้นนอนแล้ว ถ้าจะสงบไม่ให้พูดไม่ให้จาไม่ได้ ถ้าอยู่กับพระรูปใดไม่พูดไม่จาแล้วกิเลสมันอยู่ยาก มันไม่อยากอยู่ถ้ารูปใดคุยป๋อแล้วก็ ชวนกันทั้งโคตรมาเลยว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ธรรมดา มันมาอยู่ด้วยเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของกิเลสเสียหลักให้มันทันทีเลย เวลานั่งนานๆหน่อยพอเจ็บนิดเจ็บหน่อยโอ้ไม่ไหวพลิกพลิก เราก็พลิก โดยไม่ได้กำหนดรู้มันเลย ถ้าลักษณะอย่างนี้นะกิเลสมันก็ชวนกันมานะ ชวนพ่อชวนแม่ชวนพี่ชวนน้องชวนปู่ชวนย่าชวนตาชวนยายชวนทั้งโคตรของมันเลยว่างั้นเถอะ <laughs> อย่าเฮ็ดหน่อยๆปฏิบัติธรรมอย่าทำเล่นๆ เอาจนมัน กิเลสมันบ่อยากอยู่นำ เราใช้ความเพียรมากเพียงใดกิเลสมันเร่าร้อน กิเลสมันเร่าร้อน หนาวก็ธรรมดา ร้อนก็ธรรมดาหิวก็ธรรมดา เจ็บก็ธรรมดา เราไม่ได้ทำตามอำนาจของกิเลส แล้วมันก็ชวนกันหนี ไปฮะอย่าอยู่เลยอยู่ลำบาก แม่นั่งนานเหลือเกินเจ็บขนาดนี้ยังไม่พลิก ตายแล้วเรา ไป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 อย่าอยู่ แม่ฉันก็ฉันน้อยๆนอนก็นอนน้อยๆพูดก็พูดน้อยๆ ฮ่าอยู่ไม่ได้ละไปไปชวนกันหนีเรามันจะเป็นอย่างนั้นครับกิเลส มันชวนโคตรมันไปเลย <laughs> ผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างนี้ครับกิเลสมันเบาบาง ถ้าผู้ใดนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะยังไม่ถึงสี่ทุ่ม นอนแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงสี่ทุ่มเลย เวลาตื่นไม่อยากตื่น เวลานอนอยากนอนก่อนนะ ฉันก็โอ้จะต้องฉันให้เผื่อไว้หน่อยนะ ฉันหนเดียวจะต้องเผื่อเที่ยงเผื่อเย็น <laughs> แต่ลักษณะอย่างนี้กิเลสมันหวานเลยครับ <laughs> กิเลสมันหวานเลย บ่มีผู้ใดไปนำดอกไปใส่กันนี่ ไปนำกันก็บ่ได้ไปนำกัน ตัวใครตัวมันอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเลยว่าซั่นเถาะ อยู่นำกันก็บ่ได้อยู่นำกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนั่งต่างคนต่างเดินต่างคนต่างนอน ต่างคนต่างกินต่างคนต่างอยู่ บ่ได้อยู่นำกัน นั่งกับคนละบอน ถึงว่าสิง่อยหัวกันอยู่กับคนละคนอีก ไม่ใช่คนเดียวกัน เนาะเพราะฉะนั้นก็มีหน่อยก็ดี หาโอกาสเอาจังว่าส่วนมาบวชเนี่ยบ่พมีพยักบวช มาบวชเนี่ยนะสิปกติหน่อยให้ดอก เอาตอนน้อยๆให้กิเลสมันอึดอัดเบิ่ง คันเฮ็ดดีๆแล้วมันนอนสบาย เวลาลมมามันโกรกเนี่ย เฮโซโวอย่างหน่อย เฮ้ยหนาวต้องให้มันจมในกิเลส ให้มันลำบากจะหน่อยนะกิเลสมันจัง บ่อยากอยู่นำ คันที่นอนนิ่มๆหนาวแน่บ่ได้มีผ้าห่มมาให้สำบายสำบาย ร้อนแน่บ่ได้มีแอร์มีพัดลมให้สำบายสำบายหิวแน่บ่ได้บ่อึดแนวอยู่แนวกิน คันแนวนี้นี่ โอ้ย กิเลสมันก็ส่วนหมู่ส่วนมิตรส่วนสหาย มาอยู่นำซะแล้ว อืม จะว่ามันจมอยู่ในกองกิเลส ก็เลยบ่แล้วบ่เลยก็เถื่อตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายอยู่จังซี่แหล้วว่าซั่นเถาะมันเป็นแนวนั้น จังว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าคิดนะ แต่คนเฮานี่ต้องการความสุข แต่เวลาเหตุให้เกิดความทุกข์ เพิ่นบ่อยากทำลายมันอยากถนอมมัน แพงแพง เพิ่นแพงมัน สะอ่อนมันอ่อนซ่อนมัน อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ว่ามันก็เลยบ่พอความสุขที่แท้จริงจักเถื่อ นะแต่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้แต่คนก็บ่ค่อยเชื่อคักปานใดนี่ แต่ว่าเงือดคนอยู่จังว่า เอ๊ะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แท้ๆยังบ่ค่อยเชื่อ นั่นนะเข่าพระเณรยังบ่ค่อยเชื่อนี่ นั่นนะเข่าก็นี่ ล่ามมาหอดพระล่ามมาหอดเณร ขี้ข้านก็ขี้ข้าน อย่างเณรหน่อยบางเณรก็ขี้ข้านขี้ข้าน จักสิว่าจังไดดับเบิลขี้ข้านก็นี่ ดับเบิลดับเบิลดับเบิลขี้ข้าน ความขี้ข้านเนี่ย มันเฮ็ดให้วัตถุสิ่งทุกอย่างนี่ คือการกับคนมันเบิดสภาพ ความขี้ข้าน สังคมโลกไม่ต้องการ คนเกียจค้าน ทุกสังคมในโลกไม่ต้องการ แผนกเย่อหยิ่งจองหองกับทุกสังคมไม่ต้องการ แม้แต่พระองค์ก็ไม่โปรดปรานแก่ภิกษุผู้โอ้อวด <laughs> ภิกษุผู้โอ้อวดว่า บ่สามารถที่ให้พุทธเจ้าโปรดปรานว่าซั่นเถาะ ผู้ใด จอมปราชญ์ว่าซั่นเถาะของโลก พระองค์ตรัสไว้นะ แต่ว่าความขี้คร้านนี่ความจริงมันเป็นกิเลส ตัวถีนมิทะ ความท้อแท้ ความท้อแท้นี่ถีนะแปลว่าท้อแท้ มิทะแปลว่าความง่วงเหงาหาวนอนจังสินะ อันนี้เป็นตัวกิเลสแต่คนนะมันชอบชอบ <laughs> มักแห้งแท้ๆได้แนวนี้ เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงสะอ่อนอ่อนซ่อนกิเลสนะ อ่อนซ่อนอ่อนสะอ่อนและอ่อนซ่อนกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นานาประการ จังว่ามันบ่แล้วบ่เลิกจักเถื่อ ปานนั้นก็บ่บ่เข็ดบ่หลาบเด้ มันจับฟัดจับเวียงว่าซั่นเถาะกิเลส มันยุมันแย เจ้าเล่ห์มายา เฮ็ดให้เฮาได้ ทำบาปว่าซั่นเถาะย่อให้เฮาเฮ็ดทำเฮ็ดบาปทำบาป ย่อให้เฮาเฮ็ดบาปทำบาปแล้วก็ซัดหัวเฮาไปนรกแน่ซัดไปเป็นเปรตอสุรกายแน่ซัดไปเป็นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่ อย่างดีก็ซัดมาเป็นมนุษย์ มาหอดมนุษย์มันยังตามย่ำตามยี่ตามหล่างตามผานอีก เป็นมนุษย์แล้วแทนที่จะใจสูง ให้สมกับความเป็นมนุษย์ แต่กิเลสมันคอยตาม ล้างตามผลาญ ตามซ้ำตามเติม มันสิค่อยเป็นอุปสรรคว่าซั่นเถาะกิเลส มันสิพยายามว่าซั่นเถาะ มันพยายามกีดกัน บ่ให้คนเฮ็ดความดีนี่ มันพยายามอีหลีนี่ พยายามกั้นว่าซั่นเถาะพยายามสกัด เราจะทำความดีแต่ละครั้งจะต้องใช้พลัง ตั้งใจอีหลีจังเฮ็ดได้ คือแม่ใหญ่พากันมานี่ล่ะ ตั้งใจสิบเทื่ออย่างเทื่อยังบ่ได้พอเทื่อ จักมันยุมันแย่อย่างจะฟ้าว ข้าหันข้านี่ <laughs> เป็นอยู่จังสั่นว่าซั่นเถาะ การปฏิบัติธรรมนี่ก็คือกัน เฮาสิเดินจงกรมแต่ละเทื่อบิดคิงบิดซ้ายบิดขวาหลังเทื่อ ลูกสั่งความดีนี่ตีสามเครื่องลูกสั่งความดี โอ้ยจะเป็นทรมาน จะมันเป็นทุกข์ เห็นบ่ อย่างเน้นหน่อยบางเน้นนี่ปุ๊กแล้วปุ๊กอีกปุ๊กแล้วปุ๊กอีกน้ำสาดเพิ่มใส่เครียดอีกต่างหากพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย เพิ่นสอนอ่อนซ่อนพอเพิ่นน่ะ แม่เพิ่นน่ะคือกิเลสนั่น สะอ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายว่าซั่นเถาะ มันจับข้อละ มัดว่าสันตะจองเสมอนไว้มันมาจากลูกกิเลส มันปะนั่นได้เดี๋ยวนี้ ปัญญาไม่รู้เท่าทันกลลวงของกิเลส ก็เลยเห็นกิเลสเนี่ยเป็นของดีไป นี่เห็นกิเลสเป็นของดีไปว่าสันเถาะ นี่เพราะฉะนั้นนะการปฏิบัติธรรมการสร้างความดีแต่ละเทื่อนี่จะต้อง ตั้งจิตตั้งใจทำอีหลีว่าสันเถาะ บอกว่าไงจะต้องใส่พลัง จังสิเฮ็ดได้ แต่ความชั่วเนี่ยไม่ต้องมีโรงเรียนสอน ความขี้ข้านเนี่ยบ่มีใครสอน พ่อก็บ่สอนให้ขี้ข้าน แม่ก็ไม่สอนให้ขี้เกียจ แต่มันเป็นเอง <laughs> แม่นอยู่บ่ คือกินเหล้าเมายาจังซี่ล่ะ ไม่มีพ่อผู้ใดแม่ผู้ใดสอนให้ลูก กินเหล้าสูบบุหรี่ ติดยาเสพติดอื่นๆไม่มีใครสอน พ่อผู้ให้กำเนิดแม่ผู้ให้กำเนิดไม่มีใครสอน แต่เป็นอย่างลูกบางคนมันจังเว้ายากกระดอกกระเดือแท้ แล้วก็ชาวโลกเนี่ยทั้งโลกเขาไม่ได้สร้างโรงเรียน ไม่ได้สร้างโรงเรียนไว้เพื่อสอนให้คนทำชั่ว เป็นน่าคิดเด้ ทั้งโลกนี่แหละไม่มีใครตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อสอนให้คนเป็นคนชั่ว ให้คนขี้เกียจ ว่าง่ายๆว่า <laughs> สรุปแล้วว่าบ่มีผู้ใดสอนว่าซั่นเถาะปราชญ์ทั้งโลกไม่มีใครสอน มีแต่สอนให้สร้างความดีเท่านั้น แต่ว่าคนเราเกิดมาแล้วนะ ด้วยอำนาจแห่งกิเลส คือตัวบาปมันคอยตามล้างตามผลาญ ให้ลุกจังสี่มันก็พอตายแล้วบางคนว่าซั่นเถาะ อันตีสามเคิงมันก็พอลุกแล้วธรรมดาก็ดี กิเลสมันก็บ่ยอมได้เดี๋ยวนี้ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว นอนต่อนอนต่อ ได้ยินเสียงระฆังแล้วเออจักหน่อยว่าซั่นได้มันว่า จักหน่อยแล้วก็ กำหนดไปจักกำหนดบ่กำหนดแต่พองเนาะยุบหนอจักว่าบ่ว่าพุทโธพุทโธจักว่าบ่ว่าหลับตุ้ยไปอีกบัดนิมิตอิ่มซิมตื่นขึ้นมาแจ้งโคโลโห ว่าซั่นแจ้งเลยว่าซั่น <laughs> มันปานนั้นในเดี๋ยวนี้ บัดถ้า ยามมื้อแลงมันคิดอีกแนวนึงนะ มันอยากไปนอนก่อนสันนิบาตเบิ่งเนี่ย เฮาสิสร้างความดีนี่กิเลสมันเกิดขึ้นมาเพื่อตามล้างตามผลาญ กิเลสนั่น ถ้าจะอุปมาเหมือนกันกับสนิม สนิมที่อยู่ในเหล็ก มันเกิดขึ้นมาเพื่อทำลายเหล็ก มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำลายเหล็ก กิเลสก็เหมือนกันเกิดขึ้นมาทำลายสภาพจิตใจ ให้คุณงามความดีเหือดแห้งไป ตามอำนาจของมัน ผุนได้ เพราะฉะนั้นใครว่าพื้นตัวนี้มันหนากำกำปั้นว่าสันเถาะ หนากำกำปั้นหรือหนาเตรียมว่าสันเถาะ กิเลสมันมาทั้งใดว่าสันเถาะ ทั้งเข่าทั้งศอกทั้งกำปั้นว่าสันเถาะ ทั้งตีนทั้งมือว่าง่ายๆว่าทั้งเตะทั้งถีบว่าสันเถาะเอาแบบนักมวยไทยนะ มาเพราะหยันหยันว่าสันเถาะเพราะเตะเตะเพราะถีบถีบ เพราะศอกศอกเพราะเข่าเข่าเพราะกำปั้นกำปั้น มันต้องเอาปานนั่นในนักปฏิบัติธรรม ไปสิหวานเย็นอยู่มันจะไปได้ ขึ้นตีมวยแต่ละเทื่อนี่ ว่าแม่น <laughs> ขึ้นไปหอน เฮ็ดอ่อนซอยอยู่จังซี่มันจะไปชนะเขาเขาก็เมียนเอาบาเดียวมันก็ล่มเองเลงนนเนี่ย มันจะไปหวานได้ย่ำหัน นักปฏิบัติธรรมก็คือกันว่าซั่นเถาะ มันต้องเข้มแข็งว่าซั่นเถาะเอาวัตถุอย่างว่าซั่นเถาะมันมาไล่ใดว่าซั่นเถาะเตรียมสู้ เราจะต้องเป็นผู้เตรียมตลอดเวลา เตรียมสู้ สู้กับหยังสู้กับกิเลส ตัวนี้แหละเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ตัวนี้แหละเป็นเหตุให้เกิดความลำบากตัวนี้แหละเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อน ตัวนี้แหละเป็นเหตุให้คนติดคุกติดตาราง ตัวนี้แหละเป็นเหตุให้คนทำชั่วช้านานาประการ ตัวนี้แหละคือกิเลสนี่แหละเป็นเหตุให้คนไป คนดีๆเนี่ยเทวดาดีๆเนี่ยกลายไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะกิเลสทั้งสิ้น น่าคิดบ่ น่าคิดแท้ๆเด้ แต่ว่าเว้ามาหม่องนี่มันจะกำกำปั้นนวลหรือว่าซั่นเนาะ <laughs> คำผู้ใดโศกสนาแล้วก็สำบาย เย้ยมันได้ว่าซั่นเถาะ เย้ยมันได้อ๋อแต่ก่อนน่ะฉันแพ้เธอ แต่ก่อนฉันเป็นทาสเธอ แต่ก่อนฉันไม่รู้ เล่ห์กลมัญญาของเธอบัดนี้จ้าง เจ้ากระตัวข่อยบ่ได้อีก ยิ้ม เย้ยมันได้ว่าซั่นเถาะ <laughs> เครื่องพระพุทธเจ้าเย้ยตัณหานะ <laughs> อเนกชาติสั่งสารังสั้นทาวิสั่งอนิปิสั่ง <laughs> พุทธเจ้าเย้ยตัณหาว่าซั่นเถาะ เพราะพระองค์ตรัสรู้เป็นพระนุตตรสัมมาสัมโพธิ